คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เข้าตัวเจาะนะครับแปดหนึ่งนะครับสำหรับชุดวินก็เก้าหนึ่ง ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำนะครับวัน อังคารนะครับที่ สิบหกนะครับเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบเจ็ดนะครับก็เดินทางมาถึง ครั้งที่หกแล้วนะครับผมพี่ซีพี่น้องที่เคารพรัก หกครั้งแล้วนะครับหกครั้งก็เข้าทั้งหกเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้านะครับข้อสอบล่าสุดออกอยู่ที่ แปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งนะครับข้างบนสี่แปดหนึ่งข้างล่างเก้าศูนย์นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับ ต่างจากข้อสอบลาวพัฒนานะครับข้อสอบลาวพัฒนาจะเอาแปดศูนย์เป็นข้อสอบล่างหรือว่าสามศูนย์หรือว่าสามสี่ ข้อสอบไทยจะไม่มาวุ่นวายนะครับกับเลขในข้างหน้านะครับจะไปออกข้อสอบล่างต่างหาก นะครับงวดนี้นะครับพี่น้องไอ้คิมเจาะได้นะครับแปดหนึ่งตัวเจาะนะครับเด่นเจ็ดกับแปดเข้าแปดหนึ่งนะครับพี่พี่น้องสำหรับเก้าศูนย์ชุดวินในตารางนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเป็นสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับเป็นเลขตารางวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดมินก็คำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับวันที่หนึ่งตรงกับวันจันทร์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า มานะครับผมพี่พี่น้องที่เคารพรักเต็มคาราเบลเลยนะครับชุดวินตารางวัน เลขแปดหนึ่งนะครับแอดคิมใช้เลขผสมนะครับใช้สูตรผสมจากทางช่องเจาะเข้านะครับแปดหนึ่ง นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นวันที่สิบหกนะครับตรงกับวันพระนะพี่น้องสิบหกตรงกับวันพระ ก็จะมีเด่นๆนะครับก็มีเลขสามเลขสี่เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขห้า เก้ากับศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับก็สามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกันนะครับ แอดก็จะคัดลงในรางนะครับชุดที่บวกได้มากที่สุดนะครับผมพี่พี่น้องที่เคารพรักสำหรับชุดวิน นะครับของมังกรทองนะครับชอบค่อยตาม นะครับชุดวินมังกรทองนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักแอดก็คัดออกมาได้นะครับก็จะมีเลขศูนย์ เสียชีพอย่าเสียสัตว์เสียเข็มขัดอย่าลืมเลขศูนย์ หนึ่ง เลขสี่ เลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขเก้านะครับใช้สูตรของมังกรทองทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับผมเน้นๆนะครับชอบค่อยตามนะครับสายวิ่งสายรูดเน้น เน้นรูดนั้นเน้นวิ่งนะครับผมไม่เน้นรูดนะครับเพราะว่าข้อสอบวิ่งเนี่ยคะแนนไม่ค่อยเต็มข้อสอบรูดนะครับคะแนนไม่ค่อยเต็มร้อยคะแนนนะครับใช้ห้าสิบคะแนนหกสิบคะแนนบ้างนะครับ เด่นอยู่ที่นะครับสายวิ่งนะครับวิ่งอยู่ที่ศูนย์ นะครับสายวิ่งสายวิ่งนะครับวิ่งอยู่ที่ศูนย์ไม่แนะนำรูดนะครับรูดจะไม่ผ่าน ข้อสอบไม่เต็มคะแนนนะครับ สำหรับศูนย์นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักแอดจะเจาะให้นะครับผมพี่น้องสำหรับวิ่งเนาะจะเขียนให้นะครับเดี๋ยวเจาะก็จะเจาะให้อยู่ ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ นะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด นั่นศูนย์ แปดไปเขียนศูนย์ เก้า นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ สำหรับพี่น้องที่จะวิ่งนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับแอดจะวงกลมสีแดงให้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับแอดก็จะเอาปากกาสีแดงวงกลมไว้ให้นะครับสำหรับตัวจี๊ดนะครับ ก็ระวังนะครับแปดศูนย์ เก้าศูนย์ นะครับเจ็ดศูนย์ นะครับสามศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์ นะครับห้าคู่อันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเด่น นะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบศูนย์นะครับก็ไปจับชุดวินในตารางให้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวหรือจะไปจับชุด สุดเจาะสองตัวก็ได้นะครับไปดูสุดเจาะสองตัวถ้ากลัวพลาดนะครับหรือว่าสุดเจาะสามตัวที่กลัวพลาดได้คิมลงไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ชอบสองตัวสามตัวย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสำหรับชุดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้อง สามตัวนะครับก็จะมีศูนย์ เก้า หนึ่งเลขในตาราง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วก็ เก้า หนึ่ง เก้า นะครับแล้วก็สี่ แปด ศูนย์นะครับเลขผสม สี่ เก้า หนึ่ง นะครับ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับสาม เก้า ห้า นะครับเลขในตารางนะครับเจาะให้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นตัวเจ็ดนะครับ เอฟ ซี พี่น้องจดไว้แคปไว้นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับสายเบิ้ล นะครับแอดคิมจะเจาะให้อยู่นะครับสำหรับสายเบิ้ล นะครับก็ขอให้แตกสามตัวนะครับเบิ้ลแอดคิมกันให้ก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้าแล้วก็หก หกนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันจดไว้แคปไว้นะครับเบิ้ลให้สี่คู่นะครับตามนี้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องแอดคิมนำโชคพอเราก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยขึ้นรุ่นแล้วเข้าชุดรองแปดหนึ่ง ชุดวินในตารางเก้าศูนย์ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ